ถูกใจไหม
ใจ
หันหน้ามาขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ เอาอะไรอีก ปีใหม่เอาอะไรอีก
ยุบยุบเนี่ย
จุ๊บพี่แป้งก่อน ปีใหม่จะไปไหนคะ ไปซื้อไอติมบ่ ไอติมยัง
ไอติมผีเสื้อ
ไอติมผีเสื้อจะไปซื้อใส่ลูก <laughs> ไอติมแตงโมเอาบ่ ไปซื้อไอติมแตงโมไหม
มาขึ้นรถทั้งพี่ย่างมายัง
แล้ว
แม่ก็อะไร
โอเคค่ะ
เชียวไอครีมแตงโมหรือไอครีมผีเสื้อ ฮะ ฮะ เอาอันไหนนะ
แม่จะคน
เสื้อไอติมยัง ไอติมอันไหน
คนรถ
ขึ้นรถโอเค เดี๋ยวปีใหม่จะไปซื้อไอติมก่อนนะ เจอกันที่ร้านไอติมค่ะ Let's go
ไป
ไป ปีใหม่จะไปซื้อไอติมแล้ว พี่แป้งเอาน้องลงรถ ทรงผมแหม ไปดูไอติมกันปะ
เฮ้ย
แค่แน่ไป
ลมเด้อ
ไอติมอยู่ไหน ไอติมปีใหม่อยู่ไหน
เอายัง ไอติมผีเสื้อ
ไหนผีเสื้ออยู่ไหน ผีเสื้อมีไหม
เบบี้
โอ้ผีเสื้อ เอาแตงโมด้วย
เอาเพื่ออะไรอ่ะปีใหม่
เอาแพนด้าไหม
โอ้ย เห็นบ่ปากกระยาง
พี่แป้งเอาอะไร แนวแนว
20 บาทจ้าสองไม้
พี่แป้งเอาอะไร ไหนดูสิปีใหม่ได้ยัง
เป็น30กับนมเย็นอีกอันหนึ่ง30 70 บาทนี่ละทูบ5 บาท
อุ้ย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  ถูกใจไหม หันหน้ามาขอบคุณก่อน ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ เอาอะไรอีก ปีใหม่เอาอะไรอีก
ยุบยุบเนี่ย
จุ๊บพี่แป้งก่อน เจ้าอะไรปีใหม่เจ้าอะไร อันนี้มันเป็นฉลาก หนูจะเอาอะไร เอาอันไหน เอาพี่แป้งไปละไปไปกลับบ้านกัน ไปกลับบ้านกันไป พี่แป้งไม่รอหนู ไปวิ่ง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  เอาพี่แป้งไม่รอน้อง วิ่งไปอีก วิ่งไปอีก <laughs> เอาพี่แป้งไม่รอน้อง เอาวิ่ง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  พอแล้วพี่แป้งพอแล้วไอติมน้องจะละลายไปแล้ววิ่ง วิ่งไปหาแป้ง <laughs> อ่ะขึ้นรถมา อ่ะ อึบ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  ได้เหรอ มันได้เหรอลูก ไหนดูซิไอติมหนูเอามาดูซิ ถูกใจไหม ถูกใจไหมไหนไหนไหนแม่ดูก่อน โอ้ได้ทั้งแตงโมแล้วก็ ผีเสื้อไปกลับไปกินบ้านเรา ไหนพ่อที่ใส่
อุ้ยคนเอาลงรถบัดนี้
เอาน้องลง ลงบ่ลูกพี่ใหม่ลงไหม ลงเอาน้องลงไอ้แป้ง
ว้าย ไปไกลๆ
ไปพ่อที่ใส่พ่อที่ใส่
ถอดเกิบดีๆ ถอด มันถอดมันเป็นไล่ยางอยู่
ไป พ่อที่ไหน
ไอ้พ่อว้าน้องชื่อกินมาช่วยพ่อกิน
ไหนอันไหนให้พอดน่ะพี่ใหม่อันไหนให้พอดไหนแกะดูสิ เอาให้พี่พอดเร็ว ไหนอันไหนให้พอดไอแตงโมให้พี่เชื่อ แตงโมให้พี่เชื่อ
แม่อ้อย
ครับผม
เราไปกิน
เอาเวลาขึ้นมากิน น้องอุตส่าห์ขึ้นฮอด เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ไปเร็ว
เอา
เอา
ตู้เย็นใส่เด้อ
เวลามาพาน้องใส่ตู้เย็นไว้เร็ว ไหนอันไหนให้พ่อใส่ตู้เย็นไว้น่ะ โอ้ ไอพ่อเอาใส่ไว้ โอ้ปะแล้วปีใหม่ก็กินผีเสื้อแบ่งพี่พอดคนละปีกเลยปะ
แม่ของน้องนะ
เออของน้องหนา ตามประตูปัง
อันนี้
โอเค ทำไมไม่เก็บให้แม่สังเนี่ยเดี๋ยวแม่สังตี
แล้ว แม่แกไง
แกะเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวแม่แกะให้ โอเคนะคะ
แม่แกไง
โอ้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 แกะเนี่ย นี่ไงนี่ไง หนึ่งสองสามโอ้ย พี่พอดเอาไหมไอพอดเอาบ่ลูก นี่เด้ เอาไปให้แม่สัง
เปลี่ยนกันที่ เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกัน แม่สัง แม่สัง อร่อยไหม อ่ะถ้าอร่อยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนได้กินแล้วบ๊ายบายมองหน้ากล้องบ๊ายบาย ฮะ อ่ะแซ่บปะ
เวลาจะกิน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่ก่อน บาย